สวัสดีค่ะปู่จันทร์
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
มื้อนี้ได้ยินข่าว
ครับผม
ว่าปู่จันทร์มาจำศีลปีใหม่นำหลวงปู่เพิ่น
แม่นครับเพิ่นพามาเมื่อคืนนี่แหละว่าต่อไป
โอ
ครับมาจำศีล
้
มาจำศีลภาวนาใส่ปีใหม่ให้ได้มีโชคมีลาภอันนี้
ค่ะ
ครับเป็นจังซั่น มาจำศีลแล้วเมื่อคืนนี่หลังจากสวดมนต์ต่างๆนานาแล้วเนาะ เคลิ้มสิหลับว่าต่อไป แล้วมีผู้หนึงย่างลงมาแต่โพน
ค่ะ
อีกแม่ยิ่งเด้อว่าต่อไปย่างลงมาน่ะ ย่างปั๊บๆลงมามาถามบ่เถาะ มาหยังน้อสิได้เพิ่นถาม
อืม
ได้ตอบเพิ่นไปว่าห้วยมาจำศีลนี่ล่ะซั่นดอกพ่อแม่ซั่นดอก เพิ่นว่าห้วยมาจำศีลคันมาจำศีลอีหลีแม่สิให้โชคว่าซั่นละว่าสิเด้
ค่ะ
ห้วยให้โชคนี่โชคแบบใดน้อซั่นดอกเพราะแม่สิให้ตัวเอาไปแลกเงินเพิ่นว่าสิเด้
โอ
เป็นลักษณะนั้นบ่เถาะ
้ เฒ่าแม่นี่แม่นแม่ไอ้ภูมิอยู่นี่บ่ค่ะปู่หรือว่าแม่พงไพร
ก็สิแม่นตั่วครับ บ่แม่นแม่พงไพรเด้เพิ่นลงมาแต่โพนเด้
อืม
เพราะว่าอันให้ตัวไปแลกธรรมดาเด้เพิ่นหอบทองก้อนบักใหญ่เพิ่นลงมาให้น่ะ
จ้า
เอาไปแลกไปเปลี่ยนเอาว่าซั่นบ่แม่นให้แต่ตัวเลขมาเด้ หอบทองก้อนบักใหญ่เพิ่นลงมาให้
โอ้เพิ่นหอบสมบัติมาให้พร้อม
แม่นครับ แม่น หอบทองก้อนคูรูบักใหญ่เพิ่นแล้วลงมา
อืม
พร้อมกับตัวเลขเด้ตัวเลขก็อยู่ในก้อนทองล่ะว่าต่อไป
เพิ่นอยู่เทิงโพนบ่ค่ะปู่
แม่นครับเพิ่นย่างลงมาแต่เทิงโพนเด้ โพนหม้องไปนอนเมื่อคืนนี่แหละนี่จ้อๆนี่ล่ะว่าต่อไป
อืม จ้าโอ้เป็นตามาเอาเลขดีเนาะปู่
ห้วยบ่ได้เอาเลขแล้วเอาโชคเอาเงินสิตัวจั่งสิแม่น
ค่ะเอาโชคเอาลาภเนาะ
เออ แม่นครับ
อืม
เพิ่นหอบก้อนบักใหญ่ลงมาให้ว่าต่อไปเขียนตัวเลขก็ขึ้นด้วยก้อนทองนั่นล่ะว่าต่อไปก้อนทองบ่น้อยเด้เพียบักใหญ่พี่เด้
ค่ะ เบิกเจิกเลยบ่ปู่
โอ้ยผู้บ่เห็นแต่ผู้บ่มีตาว่าต่อไป
อืม
เราว่าเอาไปแลกไปว่าซั่นสิบ่ได้หลายเติบอยู่บ่ทองก้อนใหญ่อยู่ดอกว่า
ค่ะ
ไปแลกไปแลกไปเปลี่ยนพอดีอยู่ได้ใช้ระวังสิเด้ เรา
เพิ่นบอกนามบ่ค่ะเฒ่าแม่ที่มา
บ่ทันก็ได้ถามเพิ่นนะครับข้าตกใจเด้ว่าต่อไปนะตอนนั้นมันกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
อืม ปู่มาจำศีลอยู่นี่ได้จักมื้อค่ะ
โอ้ยคือเมื่อคืนนี้ว่าต่อไป
มื้อคืนนี้โอ้ได้สดๆร้อนๆเลยตัวนี้
สดๆร้อนๆเพราะว่า หลวงปู่เราพามาเด้เราว่ามาโลดไปเพิ่นผู้สิพาไปเอาว่าซั่นพาไปจำศีล
เพิ่นสิพาเปิดเอาทรัพย์บ่ปู่
แม่นครับพาเปิดทรัพย์สินสลิงคารของเก่าของนาคของหมู่นั้นละว่าต่อไปเราว่า
ค่ะ
เลยมานำเราซินี่ มามันก็แม่นของเราอีหลี
อืม
แต่บ่แม่นฝันนี่มันกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
อืม จ้า
ย่างโกยๆมาแต่พวกนี้ได้เสียงแคบแคบแคบลงจังว่าย่างลงมา
อืม
ย่างก็บ่ย่างมาซื่อๆได้หอบก้อนทองมาพร้อมว่าเถาะ
ได้ก้อนทองมาก้อนบักใหญ่ติปู่
แม่นครับ
โอ
จักใหญ่บ่ใหญ่แหล้วมันคนมันทองก้อนอีหลีมันจมบ่ขึ้นวะ
้ ก้อนทองหั้นมีตัวเลขพร้อมบ่ค่ะ
แม่นครับมีตัวเลขพร้อมเลย มีฮอด 3ตัวเทิง3ตัวเออ2ตัวใต้พุ่นนี้มันธรรมดาเด้
อืม ป๊า
ครับเป็นจังซั่น
ดโถ
ตัวบักใหญ่แดงจึ่งครึ่งมาเลยในก้อนทองบ่แม่นธรรมดาเด้
จ้า
มันว่าคักแล้วงวดนี้
คักเลย
แม่นครับ
มื้อนี้มื้อวันที่ 31 เนาะเข้าดาวพอดีตัวนี้ปู่
แม่นครับ ก็ห้วย มันเดี๋ยวนี้ใส่วันที่ 2 ก็สิบ่โศกใส่วันที่ 2 พุ่นบ่
จ้า หลังปีใหม่เนาะ
แม่น มีโศกหลังปีใหม่ก็สิบ่คักอยู่
โอ้
ก็บ่เคยเห็นจังซี่จักเที่ยที่หอบก้อนทองก้อนใหญ่ปานนี้ว่าเถาะไป
ค่ะ
ครับ เป็นจังซั่น
ผู้ปีปู่ก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
โอ้ย มาเทื่อแรกเด้เนี่ย
เทื่อแรกแหกหมานคักๆ ล่ะปู่
เทื่อแรกแหกหมานเด้
จ้า
สิว่าฝันก็บ่แม่น สิว่านั่นก็บ่แม่น บ่ว่าเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าเถาะ ย่างหอบลงมาให้ สะออนก้อนทองละเหลี่ยมยุบๆ อยู่เนาะ
ก้อนทองเหลี่ยมยุบๆ เลย เพิ่นเอาสมบัติอยู่เทิงโพนเพิ่นมาให้
เราว่าเราเป็นสมบัติของเรา เราให้ เราว่า สิให้เอาไปก้อนทองของเราอีหลีไปเฮ็ดนั่น มันก็บ่มี เพราะว่าสิไม่ได้ เราว่าสิเด้
จ้า
มีแต่เอาไปแปรเปลี่ยนเป็นตัวเลข เพราะว่าได้เอาไปแลกสิ เราว่า มันก็สิแม่นของเราตัว
เอามาแลก
ครับ
เป็นเงินในเมืองมนุษย์
แม่นครับ จังสิใช้ได้เด้ ถ้าเป็นเมียผีเงินผีมาใส่ สิใช้ท่าได้ สิใช้ได้
ค่ะ แต่ว่า โอ้ คันก้อนทองบักใหญ่มันสิบ่ได้หลายล้านอยู่บ่คะปู่
โอ้ย ก็สิบ่คักเติบอยู่บ่ คือมันบักใหญ่นี่แหม
มาแลกได้หลาย
คันบ่อีหลีก็สิเพิ่นบ่เชื่อตาเพิ่นคือสิบ่หอบลงมาให้ดอกติ
จ้า
ครับ เป็นจังซั่น เป็นตาสะออน
สะออนก้อนทองนำเพิ่น
แล้วก็ซอนตัวเลขมันขึ้นอย่างงามเลย ตัวแดงจึ่งครึ่งพุ่น ตัวบักใหญ่พุ่น
อันนี้น่ะคือบ่ได้ฝันแม่นบ่ปู่
บ่ได้ครับ บ่ได้
เห็นเป็นโตเลย
บ่ว่าแต่เป็นโตย่างควบควบลงมาพุ่นนี่บ่ธรรมดาเด้
โอ้ ว่าแม่นปู่ฝัน ว่าแม่นปู่นิมิตเนาะ
บ่ได้ฝันจักดีว่าซะไป
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ พี่น้อง
คันที่ตัวแดงในก้อนทองนี่ขึ้นมาอย่างงามนี่ เลขสามตัวเทิงๆ เนี่ย
ค่ะ
407 ว่าเถาะ
407
แม่นครับ แล้วก็ทั้งใต้เพิ่นเขียนให้พร้อมได้สองตัวพร้อมนี่
จ้า
ธรรมดาเด้ ทั้งใต้แล้วเขียนให้ 85 ว่าเถาะ
407 กับ 85
แม่นครับ 407 กับ
บ่หลายเด้ล่ะปู่
โอ้ย คันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นบนเหล้าซะแล้ว
โอ้ เพิ่นให้แยกบนแยกล่างเลย
แม่นครับ ให้มาแข็งๆ หน่อยๆ แข็งๆ เด้ เป็นลักษณะนั้น
จำศีลปีใหม่เนาะ เอฟซีก็สิได้โชคหมานนำกัน
ครับ
ค่ะ คือว่าปู่อยู่นี่นี่ เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ปู่บ่คะ เพิ่นได้ให้มา
ก็เป็นเทิงพ่อเป็นเทิงครูบาอาจารย์นะ เพิ่น
เป็นเฒ่าพ่อ
แม่นครับ เราว่าเห็นบ่นั่นหลายเที่ยหลายงวดแล้วเด้ เราว่า เราจะพาเอาโชคระหว่างสิได้มานำเราสิ
โอ้
มาเรามาเปิดหยังให้ต่างๆ นานาเด้
ค่ะ
ครับ เป็นจังซั่น ก็ได้ตัวดีมาฝากเอฟซีโลดว่าเถาะไป
จ้า
ดีบ่ดีพิจารณาเบิ่งเอาว่าเถาะไป แต่ถามว่าห่วย บ่เคยเห็นจังซี่จักเที่ยที่หอบก้อนทองมาหา เนี่ยก็เห็น
คักหลายเติบละไปเนาะปู่
ห่วย บ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อเพิ่นว่านั่นล่ะ
โอ้ บ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อ
แม่นครับ
งวดนี้นี่ สิบ่เตรียมเปิดบัญชีถ่าพุ้นบ่ปู่
ว่าแต่เปิดบัญชีไปจองรถไว้ถ่าว่าเถาะไป อันผู้เว้าปาก
ได้ซื้อฮอดไฮ่ฮอดนาพุ้นเด้เนาะชุดนี่
แม่น
เพิ่นหอบก้อนทองมาก้อนบักใหญ่เนาะ
โอ้ย ทั่วพี่เนาะ พี่อุ้มลุ่มอยู่ยังวะ
โอ้ ชุดซื้อนาตัวนี้
เออ บ่ธรรมดา
คักๆ เนาะปู่
ครับ เอาลองพิจารณาเบิ่ง ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็จั่งว่ากัน
ย้ำตัวเลขอีกแน่ค่ะปู่
ตัวเลขครับ 407 ว่าต่อไป
407
ครับ สองตัวนี่ 85
กับ 85
ครับ
ท่อนี้เลยแม่นบ่ปู่
แข็งๆ บ่มีหลายหาง หกหาง เจ็ดหาง ที่เขาเจ้าดอก
โอ้
ให้มาเท่านี้ก็ว่าเท่านี้แล้วว่าต่อไป
ค่ะ ขอเบิ่งหน่อยค่ะบัดนี้
อ่านครับเด้อ
ชุดสามตัว สองตัวเนาะค่ะ
แม่นครับ
พี่น้องแคปไว้จดไว้นะคะ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับ ใช้จักรยานในการรับชม
เป็นแนวทางเนาะปู่
ครับ
โอ้ย ได้ยินข่าวนี่คือฟ้าวมาเลยค่ะ ว่าปู่ได้ก้อนทองก้อนบักใหญ่เพิ่นนำมาให้
คักเติบอยู่
เขาจะเอิ้นว่าจั่งใดค่ะ ปู่ย่าบ่ หรือเฒ่าแม่
เอิ้นเฒ่าแม่แล้ว พอแต่ได้ถามเราคักว่าต่อไป ข้าแต่ตกใจนำก้อนทองนี่มันก้อนใหญ่ผม
โอ้
ครับ เป็นจั่งซั้น
อึ้งก้อนทองอยู่บ่คะปู่
แม่น อุ้มก้อนทองมาให้มา ก้อนบักใหญ่พุ้นเด้ ของแท้ยังว่า รุ่นนี้ รุ่นแลกก้อนทอง มาต่อไปก้อนทองไปแลกเงิน
ค่ะ
ครับ
แลกเอาเงินเมืองมนุษย์เนาะ
แม่นครับ
โอ้ แลกก็สิได้หลายอยู่ล่ะ ทั้งซื้อไฮ่ซื้อนา
ครับแล้วมันก็บ่หลายหาง
เปิดบัญชี
ถ่า เอียงไหม น้อยๆ แข็งๆ นี่แหละเพิ่นว่า
ค่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะปู่
ครับ
ตำนานปู่จันทร์นี่บ่ธรรมดา
แม่นครับ
ตำนานจ้างหมอลำก็จ้างมาแล้ว
แม่นครับ
เอามื้อนี้รับโชครับทรัพย์นำกันเด้อพี่น้อง ปีใหม่นี้เนาะค่ะ ให้ปู่อวยพรให้แหน่จ้า
ก็ให้สุขๆ หมานๆ ผู้ใดเอาไปแลกก็ให้ได้เงินได้คำ พอได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้ซื้อไปซั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ผู้ใดตามก็ให้มีโชคโลดว่าเถาะ
ค่ะ
ครับผม
มีโชคมีลาภเนาะค่ะ อันเบอร์โทรปู่ก็ 098 นะคะ 624 2503 เนาะค่ะ
ครับผม
อันรับโชครับทรัพย์ อยากร่วมบุญนำปู่ นำปู่จันทร์เนาะค่ะ
ครับ
ก็สามารถโทรติดต่อปู่จันทร์ได้เนาะค่ะ พี่น้อง
ครับผม
ค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ รับโชครับทรัพย์ปีใหม่นำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณปู่หลายๆ
ครับ
ค่ะ แนวทางงวดนี้เนาะค่ะ
ว่าแต่อันได้ก็คิดพ้อคิดฮอดแล้วเด้ FC
ค่ะ
บ่ได้ขาดว่าต่อไป
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่น้อง เออค่ะ แนวทางปู่จันทร์ปีใหม่เนาะค่ะ มาจำศีลเนาะค่ะ ได้มาแขนๆ ย่าเพิ่นเอาทองมาให้ก้อนบักใหญ่ค่ะ